สวัสดีค่ะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็มีต้นไม้หลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ อันนี้คือเป็นต้น Rosemary ค่ะ เป็นต้นไม้ของทางต่างประเทศนะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างค่ะ เอามาปรุงอาหาร ใช้ทำสเต็ก หรือว่าแม้กระทั่งเอามาชงชา กินโดยการต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาใบ Rosemary นี่เอาใส่นะคะ ก็จิบทานได้เลยนะคะ ก็มีประโยชน์อยู่หลายอย่าง อันนี้จะมาให้ดูว่าเป็นการปักชำในน้ำนะคะ ต้น Rosemary นี่ก็ปักชำง่ายนะคะ สามารถปักชำในน้ำได้ เราก็ตัดกิ่งแล้วก็เอาใบออกบ้างนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีรากงอกค่ะ เราแช่ในน้ำนะคะ แล้วก็คอยเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งหรือว่า 3 วันเปลี่ยนน้ำทีนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นว่ามีรากออกมาแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาไปลงในดินปลูกเป็นต้น Rosemary เอาไว้ใช้ในครัวเรือนได้นะคะ อากาศหนาวเย็นเราก็สามารถชงชา Rosemary จิบทานได้ หรือถ้าต้องการเก็บไว้ทานนานๆก็ เอาใบ เอาผึ่งลมให้แห้งนะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ในขวดโหลนะคะ แล้วก็เอาออกมา ชงชาได้เรื่อยๆ หรือว่าเอาเก็บไว้ไปปรุงอาหารต่างๆ เวลาจำเป็นนะคะ เราจะใช้แบบสดเลยก็ได้ หรือว่าแบบแห้งก็ได้นะคะ เพราะว่า Rosemary นี่มีกลิ่นหอมนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใบก็เป็นสีเขียว ด้านหลังก็จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ เป็นต้นไม้เมืองหนาว แต่ว่าในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็มีคนนิยมปลูกกันแพร่หลายกันแล้วนะคะ ก็ได้รับความนิยม อย่างมากนะคะ หรือว่าบางคนจะเอาไปใส่ในพิซซ่าก็ทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็สามารถ เอามาปรุงอาหารได้หลายรูปแบบนะคะ ประโยชน์เยอะ มี เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย มีประโยชน์ แล้วก็มีความสวยงามในตัวด้วยค่ะ ใครสนใจก็ลองหามาปลูกได้นะคะ หรือว่าไปซื้อที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาตัดกิ่งไม่มีราก ก็สามารถเอามาปักชำในน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ จะปักชำในน้ำหรือว่าจะปักชำแบบควบแน่นก็ได้นะคะ คือปักลงดินแล้วก็ เอาฝาปิดไว้นะคะ จนรากเดินนะคะ แต่ถ้าวิธีปักชำในน้ำ เราก็จะเห็นรากว่างอก เจริญเติบโตดีหรือยังนะคะ เราก็สามารถเอาลงปลูกในดินได้เลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ในทุกๆโอกาสในการทำอาหารแต่ละอย่างนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นพุ่มนะคะ ต้น Rosemary แล้วก็กิ่งก็ลำกิ่งก็จะก้านยาวค่ะ แต่จะมีสีเขียวนะคะ ถ้าปลูกนานๆก็จะมีดอกออกมาบ้างนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ก็ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ